ดีครับ วันนี้ก็ออกมาทำงานทำการ เหมือนอย่างเคย วันนี้มากระบี่พี่น้องเอ้ยมากระบี่ จะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ แหลมหางนาคแหลมหัวนาคที่เป็นแหลมแหลมมันนั้นก็เรียกแหลมหางหัวนาค มาทางนี้ก็เรียกแหลมพระตำหนัก เป็นหัวโดนก็เรียกเกาะไก่ มาทางนี้ก็เรียกเกาะยูง มาหากินทางนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้ จะมีของหรือเปล่า เพื่อนมาก่อนแล้ววางแล้วก็มีไม่ได้วางก็มี เราเพิ่งมาถึง เพื่อนมาหลายลำแล้ว เราเพิ่งมา ถึง นี่หลายลำไม่เล่าไว้วันนี้มามากเรือ ปลามันขึ้นทางนี้มา เรือโยกเยกเลย ก็อยู่ไม่นิ่งพี่น้องเอ้ย เรือโยกเยกเป็นคลื่นหน่อยๆฝนตกทั้งคืน ภาคใต้อันนี้ฝนตกไม่หยุด วางมั่งไม่ได้วางมั่งพี่น้องเอ้ยมากัน <laughs> ไกลวันนี้จะได้กินไหมจะมีของให้ได้กินไหม มาถึงกำลังโซน่าจับมาวันนี้ แถวแถวนี้ก็เป็นเกาะท่องเที่ยวเขาหมดเลยพี่น้องเอ้ยกระบี่ เนี่ยเกาะแก่งที่เราเห็นอย่างเงี้ย เป็นเกาะเป็นแก่งอย่างงี้มีที่เที่ยวที่อะไรมาก กระบี่ หน้าเห็นลิบๆก็เรียกว่าเกาะจำ เกาะจำข้างหน้า นี่ก็แถวนี้เรียกเกาะยุงเกาะ อะไรก็มีที่ท่องเที่ยวมากพี่น้องเอ้ยเกาะอันนี้เรือหางยาวเรือสปริงโบ๊ทเขาพามา เที่ยวมาอะไรกัน นี่ก็เกาะมาทางนี้เป็นเกาะพีพีนี่มีคนอยู่เกาะพีพี เกาะพีพีมาทางนี้เป็นเกาะพีพี กล้องจะไม่นั่งพี่น้องเรือโยกเยกแรง ท่องที่เที่ยวทั้งนั้นนะพี่น้องเลย มาทุกวันนี้ท่องเที่ยวมากนักท่องเที่ยวก็มีมั่ง ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดฤดูท่องเที่ยวแล้ว เดือนอีกไม่กี่วันต้นเดือนพฤษภาแล้ว เดือนพฤษภา นี่ก็เกาะลางนกนางแอ่นก็เรียกเกาะกะลาดนี่นกนางแอ่น มากพี่น้อง เกาะนกนางแอ่นก็เรียกเกาะกะลาดเรียกเกาะกะลาด ได้วางมั่งไม่ได้วางมั่งหลายลำไม่ลำเลย มากันหลายรอบหลายลำปลาขึ้นทางไหนก็วิทยุบอกกัน เรียกกันมา วิทยุเรียกกันบอกกันแล้วเราก็มาใครมาก่อนพบปลาก่อนเขาก็เรียกวิทยุเรียกกัน แล้วก็ได้มาวางด้วยกัน เรามาที่หลังยังหาปลาอยู่เขามาก่อนก็วางก่อนมาแล้วเนาะ ลำก็วาง ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาติดตามเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ